สวัสดีจ้า <laughs> พี่น้องจ้า มาจ้ายายแม็กจะพามากินตำแตงนะคะ นี่ยายแม็กซับไปแล้วจ้า แตงกวาสดๆจ้าพี่น้องจ้า ก็จะมีมะเขือเทศนะคะ มะนาวแล้วก็พริกจากสวนยายแม็กเองจ้า ส่วนปูดองจากท้องนายายแม็กจ้าพี่น้องจ้าแล้วก็มีน้ำปลานะคะ น้ำปลาที่อยู่ในนี่นะจ้าพี่น้องยายแม็กเอา อ่า น้ำตาลมะพร้าวนะคะ น้ำตาลมะพร้าวนะคะละลายเข้าไปในนี้นะคะแล้วยายแม็กก็ไปเวฟ ฆ่าเชื้อนะคะ ประมาณ หนึ่งนาทีนะคะพี่น้องจ้าฆ่าเชื้ออีหยังหรอว่าสันว่าโอ้กระดองไว้เนาะเจ้าว่าสิเป็นจังใดเนี่ย <laughs> ไปเวฟให้สุกก่อนจ้ะพี่น้องเนาะ อามาจ้าพี่น้องจ้ามาแซ่บๆกับยายแม็กจ้า จ้ะใส่พริกลงไปเลยจ้ะ ตำเลยจ้า เสียงหมอลำเพลงวันๆมาตั้งแต่พุ่นน่ะกลางทุ่งพุ่นน่ะจ้ะพี่น้อง กลางทุ่งนา ทุ่งอยู่หน้าก็สนุกเปิดเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ เสียงเพลงดังๆ จ้ะบ่ต้องตำเผ็ดเอ่อแหลกหลายเนาะจ้ะพี่น้อง ใส่ลงไปเลยจ้ะ นี่จะมี น้ำปลาเนาะจ้ะเนาะ น้ำปลาที่ดองปูเนี่ยเป็น น้ำตาลมะพร้าวจ้ะ แม่ติ๋วบอกว่าไม่ต้องใส่ปลาร้าว่าซั่นน่ะอย่าแม่คุยกับ แม่ติ๋วนะจ๊ะ แม่บอกว่าบ่ต้องใส่น้ำปลาร้าเด้อน้องแม็กพะนะ โอ้มะเขือเทศ สุกโพดเนาะจ้ะพี่น้อง เอาหลายๆจักหน่อยจ้ะมะเขือเทศ ยายแม็กมากกินจ้ะพี่น้อง มักนาวกับสิเบิดแล้วเด้อพี่น้องเอ้ยมักนาวยายแม็กหลายๆเบิดก็เป็นไหมจ้ะ โอ้หอมคักค่ะพี่น้อง บีบกัน หอมหอมจ้ะพี่น้องจ้ะ ยายแม็กสิเอาหลายๆเลยจ้ะมะนาว หยวกก่อนเนาะจ้ะพี่น้อง ยายแม็กหยวกซีมมันก่อนจ้ะ เด้อผู้ใดอยากยายแม็กจ้ะ หอมหวนหวน น้ำแม็กซี่มึงก่อนพี่น้อง เอาสินัวบ่ เพราะว่าน้ำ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 ปลาเนี่ยจะเป็นน้ำปลาปูดองจ้ะ อืม ก็ เอาแตงกวาลงก่อนจ้ะพี่น้องยังซิมอีกเท่านึงจ้ะ นัวแล้วแต่ว่านัวบ่หลายจ้ะ แต่ว่าแซ่บแซ่บพี่น้องจ้ะ อู้เสียงโคกยังแม็ก ดังดีบ่จ้ะพี่น้อง เสียงโคกอลูมิเนียมยาแม็กจ้ะ ก็สิมีแต่บ้านยาแม็กนี่แหละเนาะโอ้ ขออภัยในบางลีลานะจ๊ะ โคก <laughs> กล้องล่มพี่น้อง โอ้ต่ำมวนเลยจ้ะพี่น้องจ้ะ มันจะแสบแห้ง แม็กซิมอีกจากบาทมันมาสินัวบ่ เดี๋ยวจะแม็กเอาน้ำปลามาใส่อีกนิดนึงจ้ะ เพิ่มความนัว จ้ะพี่น้อง เปรี้ยวพอแล้วจ้ะหวานนิดหน่อย แต่เผ็ดโอ้เผ็ดอีหลีเลยจ้ะพี่น้อง ยอมรับเลยจ้ะ พริก พริกเผ็ดพริกเผ็ด สรรพคุณนะคะทำให้อยากอาหารขับเสมหะโอ้สรรพคุณเยอะเลยจ้ะพริกก็ได้เนาะ เอาไว้ตรงนี้ดีกว่า พี่น้องจ้ะ โอ้อยากน้ำยาแม็กบ่จ้ะ แซ่บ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 จ้ะพี่น้องจ้ะทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ <laughs> แซ่บยังว่าแซ่บปาก <laughs> แสบท้อง ต้องหาอย่างอื่นดับนะคะ ยายแม็กมีของหวานอยู่เด้อพี่น้องจ้า นี่ อืมมาแซ่บๆกับยายแม็กจ้าพี่น้องจ้า มาจ้าพี่น้องเสร็จเรียบร้อยนะคะ ตำแตงยายแม็กจ้าเป็นตาแซ่บบ่จ้า แล้วก็มี ข้าวปุ้นนะคะข้าวปุ้นนี้ท่านใดจะได้มา <laughs> ขนมจีนนี้ท่านได้แต่ใดมานะคะ บ้านงาน <laughs> ไปทำบุญน้ำเพิ่นเพิ่นฮอให้จ้ะพี่น้อง นำข้าวปุ้นบ้านงานจ้ะ มันมือเสือจากน้องแพรวา ช่องน้องสาว สาวลาวพากินแพรวาจ้ะ เห็นไหมอุ่นในหม้อเขาจ้ะพี่น้องแล้วก็มีเนี่ยจะเป็น น้ำผึ้งนะคะใส่ งาดำจ้ะพี่น้อง งาดำ งาดำขั่วนะจ๊ะ เดี๋ยวงาดำยายแม็กเฮีย <laughs> เนี่ยค่ะยายแม็กให้เบิ่งจ้ะ ยายแม็กไปได้มาจากอ่า ตลาดนะคะชาวบ้านเพิ่นเพิ่นเฮ็ดขายเลยจ้ะพี่น้อง เพิ่นเฮ็ดเป็นถุงยายแม็กก็มาคั่วเองจ้ะ คั่วใส่เกลือนะคะยายแม็กเอาไว้ถ้ากินกับป่น ถ้ากินกับกินเล่นก็ได้จ้ะพี่น้องกินเล่นมันๆแซ่บๆแต่ว่าบ่กินหลายจ้ะกินมื้อละช้อน วันละช้อนสองช้อนแล้วก็มีผัก ผักที่ยายแม็กไปรื้อมา ในตู้เย็นจ้ะอันนี้เป็นผักชีลาวเนาะจ้ะเนาะผู้ลางคนจะบ่มักจ้ะว่าเหม็นนะคะแต่ก่อนยายแม็กกินบ่เป็นจ้ะพี่น้องเหม็นแห้งนะคะเดี๋ยวนี้ชอบจ้ะ นี่คือผักหอมเปรย์นะคะหรือว่า ผักชีฝรั่งนะคะหอมใบเลื่อย ถั่วฝักยาวจ้ะพี่น้องจ้ะ ยายแม็กก็ แช่ไว้ในกล่องในตู้เย็นจ้ะ ปลาร้าบองน้องแพรวาจ้ะพี่น้องจ้ะ มาจ้าแซ่บๆกับยายแม็กจ้า สวัสดีจ้าพี่น้องจ้ามาจ้ามากินแซ่บๆกับยายแม็กจ้าตำแตงนะคะที่ยายแม็กให้เบิ่งเมื่อตะกี้เนาะ ยายแม็กว่าจะกินข้างนอกจ้ะพอดี หลานชายเปิดเพลงเสียงดังยายแม็กหลบมุม <laughs> หาที่หลบค่ะพี่น้องจ้านี่น้ำข้าวปุ้น ยายแม็กจะใส่หมดเลยจ้ะพี่น้อง เด้อมาแซ่บๆกับยายแม็กจ้ะ นี่ ของแซ่บอยู่กับผู้มักเด้อจ้ะพี่น้องจ้า อยู่กันละไปเนาะจ้าได้ยังกินเนาะจ้า พี่น้องทั้ง ที่เป็น เอฟ ซี อยู่แล้วนะคะที่ยังไม่เป็นเนาะมาแอบซองอยู่หน้าบ้านจ้ะ เรียนเชิญนะจ้ะเด้อเรียนเชิญค่ะ <laughs> เรียนเชิญเข้าบ้านจ้ามากินตำแตงกับยาจ้ะ ตำแตงยาแซ่บเด้พี่น้อง สดน้ำเลยจ้ะ อืม เยี่ยมเยี่ยม หอมน้ำปูจานยายแม็กอะ ยายแม็กเวฟเหรอเด้น้ำปูจานยายแม็กอะ โอ้แซ่บแซ่บพี่น้องแซ่บ นี่แก่แสบท้องยายแม็กนี่ นี่มันยายแม็กนี่จ้ะ มันมันมือเสือ อยากมาโดนแล้วจ้ะตำแตงพี่น้อง อยากมาโดนแล้ว เพิ่งจะได้มีโอกาสได้เฮ็ดตอนที่ ต้นมะฮุ่งบ่มีนี่แหละจ้ะ <laughs> ต้นมะฮุ่งยายแม็กล้มไปแล้วบ่มีมะฮุ่งตำแล้วพี่น้องเอ้ย ถ้าอยากก็ต้องได้ซื้อเพิ่นละเนาะบัดนี้เนาะ แต่อีตนเจ้าของเนาะพี่น้องเอ้ย ภัยธรรมชาติ ยายแม็กสิได้เกี่ยวข้าวมื้ออื่นจ้ะพี่น้อง เตรียมรถแล้วอาก็อาก็เตรียมแล้วจ้ะ แซ่บเลยจ้ะพี่น้อง น้ำข้าวปุ้นเฮียนงาน กินแห้งบ่ได้จ้ะสิดีสตาร์นี่ล่ะ มาเด้อจ้ะเด้อพี่น้องจ้ะ ทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศด้วยนะจ๊ะเป็นกำลังแรงใจให้ซึ่งกันและกันนะจ๊ะเนาะ อืม ณเวลานี้ เป็นเวลาแห่งความแซ่บ <laughs> เนี่ยแต่ก่อนยายแม็กบ่ทันได้เฒ่าเนาะ เว้ากับแม่เนาะพี่น้อง มึงเป็นเด็กน้อยอยู่กินบ่เป็นดอกจ้ะพี่น้อง ตอนนี้เฒ่ายังบ่แล้วจ้ะไปเว้าแน่เด้อจ้ะพี่น้องจ้ะ เพราะว่าร่างกายก็เปลี่ยนเนาะจ้ะเนาะ ร่างกายเปลี่ยน แบกรับ โรคภัยไข้เจ็บ ยาก็ต้องกินทุกมื้อแล้วจ้ะเนาะ <laughs> แต่ว่าบ่ บ่คิดหยังหลายจ้ะ เป็นเรื่องธรรมดา พยายามเอาชนะ ชนะ โรคภัยไข้เจ็บนะคะชนะเจ้าของจ้ะ ศึกษาความรู้สึก ความคิดของยายแม็ก ผู้ใดเอาชนะเจ้าของผู้นั้นเก่งนี่พี่น้อง บ่ต้องไปแข่งกับไผจ้ะแข่งกับตัวเองนะคะ ทุกเรื่อง ถ้าเรามีความทุกข์ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดก็ช่าง เราเอาชนะโดยตัวของเราเองก้าวผ่านไปได้ บ่แม่น ว่า ยายแม็กมาอั่น เว้าอันนั้นอันนี้พี่น้องยายแม็กเว้าถึงความรู้สึกของยายแม็กจ้ะคนนั้นเก่งเด้ยายแม็กถือแบบแบบนี้เลยจ้ะ ถือว่าเป็นคนที่เก่ง ชนะอะไรก็ แข่งกับอะไรกับก็แข่งนะคะแข่งกับตัวเองนะคะ แข่งกับตัวเองผลักดันตัวเองเนาะพี่น้องเนาะ ให้คุยในถอบ่มีเรื่องคุยหาเรื่องมาคุย มาส่วนกินตำหมักแตงมามากินข้าวปุ้นเบิดตั้งถ้วยนึง เอาเท่าละอันจ้ะพี่น้อง กินเท่าละอัน มื้ออื่นเกี่ยวข้าวเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวจำได้ก็เอาเนาะจ้ะปีนี้น้ำท่วมเนาะ ความเสียหายก็หลายพอสมควร เขาจากที่ว่า กินเหลือ ให้ไก่ให้หยัง แบ่งพี่แบ่งน้อง ปีนี้ เบิดคำสิเว้าจ้ะ อันใดก็ขึ้นน้ำมันก็แพง <laughs> อดเอานะจ้ะพี่น้องเนาะ สู้ไปนำกันจ้ะ ตำหมักแตงบัดนี้ เฮ้ยอีปูยายแม่ ปูอีนั่งปูกามยังไง สดน้ำตำหมักแตง ยายแม่กินเรือ ยายแม่ก็ใส่ตู้เย็นไว้ได้จ้ะพี่น้องใส่กล่องใส่ตู้เย็นไว้ อืม คือแบบนี้ เวลาเก็บในตู้เย็นเก็บง่ายจ้ะ จับน้ำยายแม็กมาเนาะ <laughs> มือขึ้นมาเด้อมาตากเขาซอยยายแม็กจ้ะพี่น้อง อืมแซ่บ คาบนี้บ่กินข้าวเด้พี่น้องกินข้าวปุ้นก็พอแล้วเนาะกินนี่ก็อิ่มเหลือเฟือแล้วจ้ะนี่ คือกันล่ะกับข้าวกินข้าวจ้ะพี่น้องเนี่ย เป็นตาแซ่บป่ะจ้ะ มันมือเสือ อย่างอร่อยเลยจ้ะ อืมนี่ เปลือกบักนาว ใส่จากบาทกันพี่น้อง น้ำเปลือกบักนาวหอมหอมจ้ะพี่น้อง เก็บมาจากต้นไม้ๆจ้ะ อีนั่งปูดองก็โอ้ย หอมค่ะพี่น้องจ้ะ หอมอัน มันนั่งปูดอง มะเขือเทศ อืม สิโดนเกินไปเนาะพี่น้องเนาะยายแม็กซิล่าคลิปจ้ะ แต่ว่ายายแม็กสิกินอีกจักน้อยอยู่จ้ะ <laughs> ยายแม็กยังยังบ่ได้เศร้าแสบอยู่จ้ะพี่น้องจ้ะขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้องค่ะทุกการติดตามรับชมนะคะ ช่องบ้านสวนเรนเรดิโอนะคะ ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อที่จะบ่พลาดกับทุกคลิปนะคะ ที่ยายแม็กเผยแพร่ออกไปจ้ะเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะคะ ขอให้มีความสุขค่ะพี่น้องจ้าสุขกายสุขใจนะคะ สุขมื้อนี้สุขตลอดไปจ้ะสวัสดีค่ะ